โอเคครับผมสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปเอาเอ่อ ไปซื้อของนะผมไปซื้อของนะที่ร้านขายพัสดุก่อสร้างนะผมที่ เอ่อเอ่อหน้าเมืองครับผมก็อยู่บริเวณนี้ก็เอามาส่งบริเวณนี้ครับผม ก็อยู่หน้าเมืองนะครับก็อยู่หน้าเมืองก็นี่ครับผมตรงนี้ครับเพราะว่าเราเรายังไม่เคยไปครับผม เราต้องขับรถไปเองนะครับมา ไปกันเลยไปกันเลยครับผมเดี๋ยวก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมแมคโครครับผม เดี๋ยวลากลงเลยครับเดี๋ยวลากลงเลยนะ <laughs> นะครับอีโอเค ไปเลยไปเลยไปเลยอืมทางนี้สวยงามมาก ถ้าเป็นทางดำนี่มันจะดีกว่านี้นะทางแบบถนนดำอ่ะเออมันสีดำดำอ่ะอันนี้มันจืดสีจืดมันไม่สวยป่ะ ครับ อันนี้ไม่มีไฟแดงครับผมโอ้เป็นแยกที่ไม่มีไฟแดงว่ะสุดยอดจริงๆเลย <laughs> โอ้มีเสา จับความเร็วด้วยเออแยกนี้มีไฟแดงครับแต่ว่าเราไม่ได้เลี้ยวนะเราเราเลี้ยวตรงนี้ครับผม cutscene สวัสดีครับนี่ครับผม เราเพิ่งมาครั้งแรกครับก็เลยมี cutscene นิดนึงนิดนึงนะครับ โอ้มีนกบินด้วยครับผม ยอดไปเลยครับสุดยอดไปเลยนะไอ้หนูนะโอเคเรียบร้อย cutscene เรียบร้อยแล้วโอเคไปวู โอเค ก็คือเรามาเอาของนะเรามาซื้อของนะครับเราก็รถมาใส่แล้วก็ให้เขายกขึ้นให้นะครับเอียกตึงนี่ ก็ไหนดูดิมีอะไรช้อปปิ้งบ้างไอ้น้อง โอ้อันนี้ห้าเลยเหรอ อันนี้ห้าอันครับผมอันนี้ห้าเราขึ้นรถเลยนะ อ๋อที่จริงเราจะเอาออกไปวางไว้หน้างานก็ได้นะ แต่ว่า ผมไม่ทำครับผมมันไม่สนุกนะ ผมจะเอาแบบนี้แล้วก็แมคโครตำใส่เลยครับผม <laughs> ง่ายดีครับ มันไม่ง่ายหรอกเออเดี๋ยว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 อ้าว อีกนิดเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอเอ่อไฟเขียวก่อนว่าผมค่อยออกไปนะ รอไฟเขียวก่อนค่อยออกไปนะไปโอ้โหรถเยอะอย่างว่าพี่มาจากไหนกันเนี่ยพี่โอ้โหไปไปไปไหนกันเนี่ยฮะ ไปไหนกันเนี่ยพี่ไปไหนกันเอาไฟแดงเลยโอ้ยมันก็เขียวอยู่นี่นะพี่แกจะหยุดทำไมไปพี่เทาโอเคทีเราก็ไปแล้วโอเคดูรถดีๆด้วยครับผม โอ้ ไปแล้วโอเค โอ้โหแยกนี้ไม่มีเอ่อถ้าถ้าตรงถ้าตรงไปนั้นก็จะเป็นไปที่เมืองหนึ่งนะครับ โอเคครับผมไปอู้นนู่นนู่นนู่นแป๊ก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  บีบแต่ได้ไหมบีบแต่ไม่ได้ป่ะโอ้น่าจะบีบแต่ได้เนาะ น่าเสียดายครับผมน่าเสียดายนะ ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆนะ ก็เลี้ยวซอยนี้เอออีกโอเคอือนี่ผม ถึงแล้วผมถึงแล้วสวัสดีครับโอเคเราก็จะเลี้ยวเข้าไปแล้วไม่ต้องถอยละ เพราะว่ามันกว้างแล้วผมนี้ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วผมโอ้โห มันกว้างขวางซะเหลือเกิน นะครับก็จะเอาลงไว้ตรงนี้ครับผมแล้วก็แมคโครลากใส่ไปเลยนะครับ โอเคไปสตาร์ทเครื่องครับผม ไปเลย โอเคไปครับเดินไป เอออ้าวมองด้านหลังอีกโอ้ยดูอย่างนี้ก็ได้ อือโอเคไปผมเดิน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  ก็เดี๋ยวจะเอาแมคโคร ยกใส่เลยครับยกใส่เลย นะผมแล้วก็แมคโครเอ่ออะไรล่ะ แมคโครเหวี่ยงเลยเออคนอย่างเรานี่ไม่มียกอยู่แล้วนะทุกคนนะไม่มียกอยู่แล้วนะครับ อ่าก็รู้ๆกันอยู่อะครับผม <laughs> ก็รู้ๆกันอยู่ครับผมป้าโอเคลงมานี่ลงมานี่ไอ้หนู อ่าเราเราไม่สามารถเกาะมันลงมาได้นะเราคือเราต้องยกยกมันลงมาก่อนนะครับยกยกมันลงมาก่อนลงมา เฮ้ พวกนายต้องรับกรรม เราไม่มีที่ลงครับผมเราลงกับสิ่งของครับ <laughs> เก็บกดอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย ต้องลงกับสิ่งสิ่งของเท่านั้นครับผมเอานะอันนั้นก็ไปลงฝั่งนู้นไปไปไปลงฝั่งนู้นเออนั่นแหละอยู่ฝั่งนู้น เออนั่นแหละอันนี้ก็อยู่ฝั่งนู้นเออนั่นแหละอือหืออยู่ตรงนู้นไป อันนี้มานี่อันนี้มานี่เออปั๊บอืมอันนี้มานี่ อยู่นี่โอเค เออทีนี้รถคันนี้ก็ออกไปได้เลย เอ้ามัน ทำไมมันเป็นดินแบบนี้โอ้โหบ้าบอจริงเลย อะไรของพี่แกครับเนี่ย เอาอะไรวะเนี่ย <laughs> แค่เอารถมาจอดแป๊บเดียวโอ้โห เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องยกต้องยกหางขึ้นในสุดแล้วมันถึงจะวิ่งเร็วนะ อ้าวโอ้โหอะไรของพี่แกครับเนี่ยอ่าก็คือเราสามารถเอ่อ ปั๊มบ่อบ่อขุมสมบัติได้เลยนะครับ ปั๊บโอเค นี่ผมเราผมว่าเราสามารถปั๊มบ่อขุมสมบัติได้เลยนะในในลองขุดดูดิ เนี่ยเห็นไหมปั๊มบ่อขุมขุมสมบัติได้สบายสบายเลยครับโอ้โห แต่ว่าผมไม่ทำนะเอ้ยเออรู้สึกว่ามันจะกินตังเราแล้วว่ะ เออเดี๋ยวผมขอเอาซื้อรถให้มันหมดก่อนนะครับก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะก็อาจจะกินเวลาทุกคนนิดนึง ก็เดี๋ยวผมขอซื้อรถให้มันหมดก่อนนะครับปั๊บ ซื้อรถให้ตังค์มันหมดอ่ะนะครับผม คือเราสามารถปั๊มบ่อขุมสมบัติได้สบายๆนะไอ้บ่อเนี้ย เออเดี๋ยวผมขอไอ้ซื้อรถให้หมดก่อนนะเจ็ดแสนมีตังค์อีกเจ็ดแสนผมจะซื้อไอ้รถคันนี้ครับผม รถรถเจาะอ๋อรถเจาะนะครับผมเพราะว่าจะทำงานเปิดเมืองไงแล้วก็รถเคนโอ้ยรถเคนสี่แสน สี่แสนเก้ามันขายสี่แสนเก้าอ่ะรถส่งปูนเออรถส่งส่งปูนต้องซื้อครับผม อ๋อรถส่งปูนต้องซื้อนะครับรถรถกัดถนนยางเอารถลาดยางมาก่อนรถลาดยางนะครับ รถลาดยางอยู่ไหนอ่ะอ๋อเอาคันไหนดี สองเจ็ดห้าสองเก้าเก้าผมเอาคันนี้ก่อนแล้วกันนะสองเจ็ดห้าโอเค คันนี้ก็ใช้ได้ครับผมคันนี้มีร่มด้วยนะครับอืมเหลือตังค์อยู่สองหมื่นสามซื้ออะไร ซื้ออะไรได้อะ สองหมื่นสามซื้อพ่วงยังไม่ได้เลยผมว่าเนี่ย ซื้อพ่วงได้ไหม โอ้พ่วงแปดหมื่นนะผมพ่วงแปดหมื่นนะ โอ้โหเอาโอเคโอเคก็ปล่อยมันหักไปคันนี้ก็สี่หมื่นโอ้โห ก็โอเคครับผมปล่อยมันหักไปครับผมก็เดี๋ยวเราลุยกันเลยครับผม อ่าเงินไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมขุดบ่อขุมสมบัติขุดบ่อขุมสมบัติขายดีครับทุกคน <laughs> จะยากอะไร อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะไปดันไปครับผมปึ๊บโอเคดันใส่เลยดันใส่เลย ไม่ต้องห่วงครับผมไม่ต้องห่วงนะ คือโอ้โหคือตรงนี้มันสามารถทำบ่อขุมสมบัติทำเงินให้เราแบบ เป็นล้านก็ได้นะทุกคนนะเป็นล้านก็ได้นะเฮ้ย อ๋อมันจะทำเป็นแบบนี้นี่เองนะผมว่าแทนแทนแข่งแข่งแข่งอ๋อ มันจะมาวางเป็นแบบนี้อ๋อโอเคโอเคโอเคอันนี้อันนี้อันนี้มานี่ก่อนอันนี้มานี่ก่อนเออ คนอย่างเราครับไม่มียกครับผมไม่มียกนะไม่มีการยกไม่มีการอะไรทั้งสิ้นนะครับ มานี่ดิไอ้หนูมานี่เออปึ๊บมานี่จะไปไหน มานี่นี่กรอบนายอยู่ตรงนี้เออกรอบนายอยู่ตรงนี้อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค กรอบนายอยู่ตรง นี้โอเคปึ๊บ ดึงเข้ามาผมดึงเข้ามานะครับ ป๊าโอ้โหมันจะถูกหรือเปล่าเนี่ย พี่เอ๊บอ้าโอ้โห ผมจะลองเอาบุ้งกีเกาะดูนะครับปุ๊บ โอเคเรียบร้อยผม โอเคครับอืมเสร็จแล้วก็ออกจากบริเวณนี้ผมก็มาดูกันว่าจะเป็นเป็นการเปลี่ยนแปลงจะเป็นยังไงเนาะ แทนแทนป้าบเรียบร้อยครับผม อ๋อมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอืม โอเคผมปึ๊บโอเค อืมโอเคผมดันไปผมปึ๊บเอ่อเดินดันมันเดินดันผมว่ามันไม่สนุกว่ะ มันธรรมดาเกินไปนะผมมันธรรมดาเกินไป แล้วเสียงใครโทรมาเนี่ยฮะ เอ๋รบกวนสมาธิจริงๆมาเอ่อเสียงโทรศัพท์มันอยู่ด้านนอกครับผมถ้าได้ยินเสียงก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ คือเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ขยับออกจากทางก่อนนะผมจะเอาไอ้ตัวนั้นเอ่อไปฝั่งนู้นนะครับ ไปครับผมไปเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ยทุกคน โอ้โหแปดนาทีแล้วเพลินดีจังวะ เฮ้ยเพลินดีจังเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลาดยางกันนะผม เดี๋ยวจะมาลาดยางกันนะครับโอเคนะครับผม ปึ๊บโอเคดันไปผมปึ๊บเดินไปด้วยดันไปด้วยนะครับ เฮ้ยเห็นบอกขุมสมบัติแล้วมันอยากขุดเหลือเกิน <laughs> เห็นบอกขุมสมบัติแล้วมันอยากขุดมากนะผมมันอยากขุดจริงๆ ป๊าบโอเคดันไปดันไปดันไปหนู เอ้ยโอเคงานนี้ก็จะอยู่กับเราสักพักหนึ่งนะครับผมสักพักหนึ่ง สักพักใหญ่ๆเลยแหละนะครับเอ้าทำไมไม่โดนอีกล่ะ ป๊าบโอเค โอเออโอเค เข้าเรียบร้อยผม อ่า เรามาดูการเปลี่ยนแปลงนะผม อ๋อ เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็อีกหนึ่งก้อนก็ไปฝั่งนู้น เอ่อ อีกสองก้อนนะผม สองก้อนใช้เวลากี่นาที <laughs> ทุกคนคิดว่าใช้เวลากี่นาทีครับผม สักครึ่งชั่วโมงได้ไหม <laughs> ป๊าบ หลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่ ถ้าพี่ยกมันเสร็จไปนานแล้วนะผม อ่า เหมือนเดิมว่าผมจะไม่ยกนะครับ ก็มันไม่สนุกไง มันไม่สนุก ผมชอบแบบนี้นะ ผมชอบแบบนี้ เล่นแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันนะผม บางครั้งก็จะโหด บางครั้งก็จะเอ่อถนอมนะครับ หมายถึงเล่นเล่นเอ่อเล่นเล่นแต่ละเซฟนะ เล่นแต่ละเซฟจะจะไม่เหมือนกันนะครับ เดินไปผมเดินไปตึ๊ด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 เดินไปโอเคแฟ ปึ๊บโอเค แฟ ปึ๊บโอเค ปึ๊บโอเคปึ๊บโอเคโอ้โห เห็นขุมสมบัติแล้วมันคันไม้คันมือจริงเลยนะครับ คันไม้คันมือจริงนะทุกคนนะ มันอยากขุดมันอยากขุดไงไม่รู้อ่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าก็ค่อยว่ากันนะ <laughs> คลิปหน้าค่อยว่ากันนะผม ขุมสมบัติเนี่ยเออไอ้ขุมสมบัติบ้าบอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปั๊มเงินนะเดี๋ยวค่อยปั๊มเงิน เอาเอาเงินสองหมื่นสามเราคืนมานะครับ เออนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันนะผม ฟ้าโอเคผมเดี๋ยวผมเอาไอ้ตัวนี้เข้าก่อนนะครับเอาเข้าให้ได้หนึ่งอันก่อนนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวเอาเอาเข้าให้ได้หนึ่งอันก่อนนะครับเดี๋ยวอันอันอันที่สองค่อยว่ากันคลิปหน้าแล้วกันนะผม อ่านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากัน <laughs> นะผม ปึ๊บโอเคเราจะเดินดันไปเลยนะผม ไปน้องไปเลยปึ๊บไปเลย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  ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย โอเคผมปั๊บโอเคกี่นาทีอัดได้กี่นาทีมันเพลินดีจังสิบเอ็ดนาทีแล้วอือ โอเคผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะนี่เคลียร์เข้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพิจารณาว่าจะขุดบ่อสมบัติดีไหม อ่าขุมสมบัตินะครับผม โอเคถ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม